เกือบไปแล้วนะครับทุกคน เกือบอาจารย์ไม่มาเทวาลัยในวันนี้ ไม่งั้นคงไม่เห็นความลำบากของทีมงานตัวเอง วันนี้วันเสาร์นะครับ ปกติทุกวันเสาร์อาจารย์จะทำงานที่บ้านครับ แต่วันนี้เลือกมาทำงานที่เทวาลัย แล้วก็เจอเรื่องน่าตกใจในวันนี้เลย คนมาขอพรองค์ปู่องค์พ่อเยอะมากเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วพอสำเร็จก็ชวนกันมา ทุกๆวันจะมีคนมาแก้บนเยอะมากเลยนะครับ พรุ่งนี้มีคนมารำแก้บนให้ปู่ด้วยครับ ส่วนอาจารย์ได้เจอกับทุกคนทีไรก็ดีใจเสมอเลย แล้วก็ถ่ายรูปทุกครั้งที่ได้เจอกันครับ เอาวุธเข้าเสาร์อาทิตย์ตลอดเลยเหรอ อันนี้ทีมนี้เข้า
เรียบร้อยครับ
จะเวียนกันอยู่
เสาร์อาทิตย์
ครับสวัสดีครับ
อ๋อจะเวียนกันอยู่
ใช่ครับวนเรื่อยๆครับ
เด็กๆในบ้านเราทำงานกันทุกวันเลยนะครับ จะสลับวันหยุดกัน แต่ไหนๆวันนี้อาจารย์ก็มาแล้ว ก็เลยตั้งใจเลี้ยงข้าวทุกคนในวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ตอนเที่ยงได้กินข้าวกับอะไร
ยังไม่มีกินเลยครับอาจารย์
ยังไม่มีกิน <laughs> วูด ยังไม่มีกิน ทำไมพูดแบบน่าสงสารขนาดนั้นล่ะ อยากกินข้าวกับอะไร น้องวุฒิเป็นผู้ชายในทีมแอดมินนะครับ และทีมนี้แหละครับที่แสดงความยินดีกับลูกศิษย์เสมอ ที่ลูกศิษย์ส่งข้อความมาบอกข่าวดี ข่าวดีล่าสุดคือ เพิ่งมีคนได้เงิน 60 ล้านหลังจากบูชาตะกรุดปรับฐานดวง และงวดล่าสุดก็รับไปอีก 1 ล้านนะครับ คนสำเร็จเยอะมากจริงๆนะครับ พูดวันนี้ก็น่าจะไม่หมด อาจารย์ก็เลยให้วุฒิตัดสินใจเลือกนะครับว่าอยากให้เพื่อนทานข้าวกับอะไร วันนี้ทั้งหมดออฟฟิศเนี่ยขึ้นอยู่กับชะตากรรมของทุกคนว่าจะได้กินอะไรขึ้นอยู่กับวุฒิเลยนะนี่
ส้มตำก็ได้ครับง่ายๆมันง่ายเลยอาจารย์
วุฒิเอาส้มตำจริงเหรอ แต่งงมากเลยนะครับ พนักงานที่นี่หายใจเข้าออกส้มตำกันตลอดเลย เอางี้ดีกว่า
ต้มสุกอะไร
เอาเราต้องมาแบบให้มันแคบลง ไทย เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่ง อ่ะ อิตาเลียน เอาอาหารอะไร
เอาเป็นเกาหลีก็ได้
อ่ะเกาหลี วุฒิเลือกเป็นอาหารเกาหลีครับ อาจารย์ก็เลยลองเดินถามทุกคนดูนะครับว่าทุกคนอยากทานอาหารเกาหลีหรือว่าอาหารญี่ปุ่น อ่ะให้เลือกอ่ะมีอะไรจะโต้แย้งกับต้นกับวุฒิไหม
อาหารเกาหลีก็ได้อาจารย์ผมว่า
เกาหลีกับญี่ปุ่นเลือกชอบอะไร
เกาหลีอาจารย์ คิดนาน
เอาเกาหลีสองแล้วนะนี่ พี่สายอยากกินอะไร
ส้มตำป้าแมวค่ะ
ได้กินทุกรอบ
แต่ละคนน่ะเราไปถามคนข้างหน้าช็อปดีกว่าเขาอยากกินอะไร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะ
มื้อเที่ยงได้อะไรกิน
ยังเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
ให้เลือกระหว่างอาหารเกาหลีกับอาหารญี่ปุ่น
ทานเกาหลีก็ได้ค่ะ
เกาหลีอีกแล้ว โอ้ยน้องเบิร์ด สวัสดีค่ะทำไมทำงานตรงนี้ ร้อน แล้วแอร์เย็นไหม ทำไมมันไม่เย็นอ่ะ ไอ้มันเย็นได้ถึงสูงสุดได้เท่านี้เหรอ มันมีรุ่นที่เย็นกว่านี้ไหม
ก็จะมีอันนี้เวลาอากาศร้อนก็ไม่เย็นครับ
โอ้อันนี้ขนาดข้างนอกไม่ร้อนมากยังร้อนเลยทำไงดีอ่ะ แต่พอเดินมาหน้าช็อปอาจารย์ตกใจมาก เด็กๆทุกคนเหงื่อไหลกันหมดเลยครับ อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่าพัดลมแอร์ของน้องๆตอนนี้มันไม่เย็นแล้วก็คือมันพังแล้วครับ น้องเบิร์ตถึงขั้นต้องทาแป้งเย็นขณะทำงานเลยครับ ข้างในเย็นไหม มันเป็น
ก็ติดติดดับดับครับอาจารย์
ติดติดดับดับ
มันจะมีช่วงเย็นแล้วก็ไม่เย็นครับเพราะว่า
ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงไม่เย็น
มันใช้งานเยอะเกินครับผม
อ๋อมันใช้งานเยอะเกิน
ใช่ครับ
ร้อนแค่ไหนก็ไม่กล้าบอกอาจารย์แล้วก็ไม่บอกใครด้วยนะครับ หรือว่าอาจารย์ดูดุไปน้องๆก็เลยไม่กล้าบอกอาจารย์ก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจซื้อให้ใหม่ทั้งสองตัว เป็นห่วงกลัวว่าเด็กๆจะร้อนมากจนเกินไป แต่ทั้งหมดนี้เด็กๆยังไม่รู้นะครับ สรุปว่าวันนี้อาจารย์เซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ อ๋อ เอาไซส์ใหญ่นะเอ็มสองเครื่องจุดนั้นกับจุดนี้สองเครื่อง นอกจากเครื่องปรับอากาศแล้ว ตอนเที่ยงนี้อยากกินอะไร ทำไมทุกคนชอบเกาหลีอ่ะ สงสัยปีนี้ ออฟฟิศเราต้องไปเกาหลีกันแล้วนะนี่ ไปไหม
ไปค่ะ
ใช่ครับ
แต่ต้องไปหลังจากที่โดนัทเข้ากรมแล้ว เกาหลีนะ โอเค และสรุปว่าวันนี้เมนูของเราคืออาหารเกาหลีนะครับ โดนัทและวายุรับหน้าที่ไปซื้อพัดลมแล้วก็อาหารด้วยครับ โดนัทวายุหาซื้อพัดลมนานมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พัดลมขาดตลาดอย่างหนัก
ของหมดทั้งประเทศ
ยี่ห้อที่เราดูใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คือ เขาแบบ ของยังไม่เข้าด้วยแล้วก็คนแบบซื้อเยอะ
อย่างว่าแหละครับ ตอนนี้อากาศมันร้อน ใครๆก็อยากจะซื้อพัดลมแอร์ไว้ติดบ้าน แต่ในที่สุดก็หาได้นะครับ แต่ได้แค่ตัวเดียว อีกตัวค่อยมาซื้อใหม่ตอนที่ของเข้าครับ รอดูน้องๆนะครับว่าได้เห็นพัดลมของตัวเองแล้วจะดีใจแค่ไหน ตอนที่ไปซื้ออาหารมาฝากทุกคน วายุก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้ทานบอนชอน
ตอนนี้สั่งไปแล้วนะครับเป็นเซตไก่ 8 ชิ้น แล้วก็ข้าวญี่ปุ่นบวกกับกิมจินะครับ เพื่อสำหรับแบบให้ทุกคนแบบกินอิ่มๆไปเลย แล้วก็กินแบบอย่างแบบอร่อย กินเต็มที่อ่ะ
ตัดภาพมาที่ออฟฟิศหลังจากซื้อของเสร็จนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เป็นเวลาทานข้าวพอดีเลย ข้างหลังกินข้าวกันเหรอ กินข้าวกับอะไรอ่ะ ตัวเล็กกินข้าวกับอะไร
ต้มข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่
ต้ม
อันนี้ซื้อมาหรือว่าเราทำเอง
ย่าทำให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ปกติจะทำกับข้าวมากินกันเอง
อ๋อจริงๆก็ทำกับข้าวมากินเองนะนี่ มีกี่อย่างวันนี้
มีสองค่ะ
เพิ่มมาให้อีกอย่างหนึ่ง อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่าเด็กๆส่วนมากทำกับข้าวมาทานกันเองและวันนี้ก็เป็นฝีมือของคุณย่าด้วยครับ มาเข้าแถวมากับข้าวกันก่อนเร็ว มา กับข้าววันนี้ซื้อมาเผื่อทุกคนเลยนะครับทั้งแม่บ้านรวมถึงลูกศิษย์ที่มาช่วยงานที่เทวาลัย ตัวอาจารย์เองวันนี้ก็ทานเมนูนี้เหมือนกันนะครับ นี่บ่นว่าแอร์ไม่เย็นใช่ไหม ซื้อมาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เครื่องใหญ่แต่ต้องแบกไว้เองนะ
ให้ตัวเล็กช่วยแบก
ถึงเวลาเอาพัดลมแอร์ไปให้เด็กๆแล้วนะครับมาดูกันว่าเด็กๆจะดีใจแค่ไหนเดทกับโอ๊ตช่วยกันยกครับเพราะว่าเครื่องค่อนข้างใหญ่เลยวันนี้คนมาหน้าช็อปค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอไปถึงเบิร์ดเห็นพัดลมของตัวเองแล้วยิ้มใหญ่เลยครับ ส่วนอาจารย์แอบมาอุ้มลูกน้อยอยู่ตรงนี้เห็นเด็กทีไรหมั่นเคี้ยวทุกทีเลยเพิ่งรู้นะครับว่าพัดลมแบบนี้ต้องเติมน้ำด้วยและวายุก็เป็นคนเอาน้ำมาเติมให้นะครับหน่วยก้านของวายุดีมากถ้าไม่บอกนึกว่าเซลล์มาเอง
แต่ถ้าเกิดน้ำเย็นก็จะลดได้เพิ่มไปอีก
อ๋อ ลดอุณหภูมิได้2 องศาจากอุณหภูมิข้างนอก
สมมติว่านี่38ก็จะเหลือ35
แบบนี้นี่เอง อาจารย์เชื่อนะครับว่าทุกคนที่ดูคลิปแล้วเห็นรอยยิ้มของแต่ละคนทุกคนก็มีรอยยิ้มตามลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคนรอบข้างของเราส่งยิ้มให้เราแบบนี้เสมอ เราจะมีความสุขแค่ไหน และที่มาของรอยยิ้มคนที่จะสามารถสร้างมันได้คือตัวเราเอง เพราะไม่มีความสุขไหนจะเทียบเท่ากับการได้เห็นคนที่เรารักและคนที่รักเรามีความสุขและภาคภูมิใจที่มีเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาทุกคนว่าไหมครับ